วร์ดนี่แหละ
เออ
แล้วก็โยงเข้ามากับชีวิตวงการบันเทิง เพราะว่าหลาย ๆ คนเขาชอบถามนะว่า เฮ้ยนัทจบเศรษฐศาสตร์มาแล้วนะมาทำอะไรตรงนี้ไม่เสียดายเหรออะไรเงี้ยครับ คือหนังสือเล่มนี้คือตอบโจทย์เลยว่าไม่เสียดาย เพราะว่าทุกอย่างที่เราเรียนมาเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้ มันยังไม่ได้หายไปไหน คือเรื่องมันเรื่องค่อนข้างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Facebook เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ จบเศรษฐศาสตร์แล้วก็พูดเกี่ยวกับวงการบันเทิง
ครับ นั่นแหละมันเกี่ยวกันมันเกี่ยวกัน
คือคนกำลังท้าทายให้ผมเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงคุณเขียนไปแล้วใช่ไหม
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงหนังสือเล่มนี้แล้ว เออไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องซื้อด้วยครับคุณผู้ชมครับมามาอ่านของผมนะครับจะวางสิ้นปีนี้นะเราจบเศรษฐศาสตร์มาเหมือนกันอะไรเนี่ยขโมยไอเดียเราไปอ่ะพูดเล่นพูดเล่นหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกว่าได้รับรางวัลกำลังจะได้รับรางวัลใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นรางวัลชมเชยจากอ่าสพทนะครับเป็นสำนักงานในกระทรวงศึกษาธิการครับผม
ครับ อ่า
อ่าในในสาขาบันเทิงคดีสำหรับวัยรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบแปด แต่จริงๆแล้วใครก็อ่านได้นะครับเป็นอายุมากกว่านั้นก็อ่านได้นะครับ
ครับ อ่าทุกคนอ่านได้หมดพักกันแป๊บหนึ่งจะบอกว่าทั้งสองหนุ่มยังอยู่กับเราเพราะจะมีโชว์สุดพิเศษนะครับและแน่นอนช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับร้านขนมที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมานะครับพร้อมกับการเปิดเผยเมนูใหม่ล่าสุดที่ยังไม่มีขายและเราจะแจกให้ฟรีๆในเช้านี้ครับคุณผู้ชมแปดโมงเช้ายี่สิบห้านาทีพักกันแป๊บหนึ่งครับ โมงเช้ายี่สิบเก้านาทีครับดูภาพนี้ฮะภาพการ์ตูนภาพนี้ทายซิครับว่าใครเป็นคนวาดนี่คุณผู้ชมดูอีกหน้าหนึ่งฮะคุณเห็นแล้วคุณจะตกกระจายนี่โอ้โหลายเส้นต่างๆเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยนี่แหละฮะคือเจ้าของนะฮะการ์ตูนเล่มนี้คุณนัทนั่นเองนัทวาดการ์ตูนตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
เอ่อตอนเด็กๆแล้วครับเมื่อก่อนฝันอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนครับก่อนที่อยากจะมาเป็นนักร้องแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> เลยต้องมาเป็นนักร้องอ่า
ครับ อ่า ครับ แล้วทุกวันนี้ยังวาดอยู่ไหม
ไม่ค่อยได้วาดแล้วครับอันนี้วาดตอนมต้นเลยครับเล่มนี้
เออ ครับ ครับ
นานมาก
ตุ้ยมีความสามารถแบบนี้ไหมครับ
ผมวาดไว้ตรงท้ายๆครับส่วนใหญ่จะเป็นรูปนูดนะฮะ
ไหนครับ
จะบ้าอะไรไงครับผม
อ่า
นูด
อันนี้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 ตัวละครที่ชื่อโกกากิ
ไม่ได้ท่านถนัดฮะ
เออไม่ใช่
นะฮะของคุณคือมิยาบิ ด้านหลังนะฮะอ่ะมาพูดถึงร้านนี้หน่อยดีกว่าครับเมื่อไม่นานนี้เราได้ตระเวนนะครับแวะดูร้านขนมที่อร่อยมากหลายๆร้านมีอยู่ร้านหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นร้านที่สุดยอดมากนะครับนั่นก็คือร้าน After You นะมีคนไปแวะทานกันบ่อยๆหลายคนด้วยกันนะครับและแน่นอนเราก็ฉกตัวเจ้าของมาจนได้นะครับกว่าจะได้คิวเธอมานี่คิวทองจริงๆนะฮะร้านนี้กวาดรายได้เนี่ยต่อปีเนี่ยหลายล้านด้วยกันมาคุยกับเธอดีกว่าครับว่าเธอนั้นมีเรียกได้ว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ร้านนั้นประสบความสำเร็จมีขนมโด่งดังมากมายนะครับเช้านี้เราขอต้อนรับคุณเมย์กุลพัฒน์กนกวัฒนาวันเจ้าของร้าน After You ครับสวัสดีครับเมย์ครับสวัสดีครับเห็นชมหน้าเจ้าของร้านแล้วนะฮะน้องเมย์จะบอกว่าตอนนี้เข้าวงการร้านอาหารใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะไม่ได้เปิดร้านขนมนะครับเปิดร้านอะไรนะฮะ
ครับครับ
อาหารทะเลค่ะซีฟู้ด
เป็นยังไงบ้างรวยเละเลย
เจ๊ง <chuckles>
เจ๊งเลย มันเจ๊งเพราะอะไรเอ่ย
มันก็จากหลายสาเหตุอะค่ะทั้ง
เออ
location ทั้งเรายังไม่มีประสบการณ์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่วูดดี้
เออ ที่นี่ร้าน After You เองตอนแรกที่เปิดที่ทองหล่อนะตรงแจแอเวนิวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่ฮวงจุ้ยแย่มากโอ้ใช่ไหม
หลายคนทักบอกว่าทำไมต้องไปเปิดตรงนั้น เพราะว่า
เออ
ในโครงการ J Avenue เนี่ยคือร้านตรงที่เมย์อยู่เนี่ยคือมันเป็นคล้ายๆ
ครับ
dead end ของซอยอีกอีกฝั่งนึงอะค่ะ
อ่า มันทางตัน
ทางตัน
เออปรากฏว่ามันเกี่ยวข้องไหม
เขาก็เลย เอ่อหลังจากที่ทำร้านแรกเจ๊งไปเนี่ยดูทั้งฮวงจุ้ยดูทั้งวันเปิดโอ้โหเล่นของทุกอย่าง
เออ
ปรากฏว่ามันเจ๊งนะคะ
เออ
พอมาเปิดร้านนี้เราก็ไม่เชื่ออะไรแล้วเราก็เลยทำตามที่เราอยากทำทุกอย่างคืออยากเปิดวันไหนแล้วก็เอาให้เราพร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆบางทีคนเราเราจะลืมไปคือเราจะในเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องดูวันดูฤกษ์มากจนเราลืมไปเลยว่าใจเราต้องการอะไร
ใช่
จริงๆเราต้องการตามคนอื่นแต่ว่าใจตัวเองเราเราไม่เคยถามเลยว่าเราต้องการอะไรกันแน่แล้วบางทีความสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะใจมันไปแล้วไงนะฮะร้านนี้จะขอบอกว่ามีขนมอร่อยมากสองเมนูดังก็คือนี่เลยใช่ไหมนี่อะไรนะฮะ
อันนี้ช็อกโกแลตลาวานะคะ
ครับเคยกินไหม
อ่า
เคย
เคย อ่าอันนี้เคยกินไหม
ก็ได้ครับ
อ่ามันมัน
วันนี้แหละครับ
เฮ้ยอร่อยจริงๆครับร้านนี้
นี่ผมชอบเดี๋ยวก่อนคุณดูนะคุณดูนะคุณดูนะตอนที่เราเจาะไฮไลท์ของมันก็คือตอนที่คุณเจาะใช่ไหมเมย์
วันนี้แหละฮะ
ใช่
ฮะเนี่ยพอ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 เขาเสิร์ฟปุ๊บพี่ทำอย่างนี้ก่อนเลยนี่ดูนี่ช็อกโกแลต
เอาเลย
มันน่ากินมากดูสิ
มันเป็นลาวาค่ะ <laughs> เหมือนที่กำลังปะทุอยู่ในญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะ
เออ มันมันคือลาวานั่นเองนะอ่ะต่อมาครับ
ใช่ใช่ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย <laughs> กินให้เป็นเกียรติอันนี้เป็นชิบูย่าฮันนี่โทสค่ะ
เอาเลยอ่ะโอเค ต่อมาครับ ครับ นี่ก็ดังเหมือนกัน
ตัวตัวนี้เป็นตัวที่จริงๆขายดีที่สุดและเป็น signature ของร้านนะคะ
นะครับ แต่วันนี้น้องเมย์ตุ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน
เอา
ใจเย็นใจเย็นฮะ
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็ต้องราดไซรัปอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วโทษทีซีรัปซีรัป
อ่าโอเค
ไม่ใช่ไซรัปอ่ะ
ค่ะ
มาถึงเมนูใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ที่เมย์จะเปิดเผยให้เราได้รู้กันวันนี้คือเมนูอะไรครับ
จริงๆเป็นชื่อมิลเครปชาเขียวค่ะ
ครับ
โอ้
ที่ร้านยังไม่มีใช่ไหมเอ่ย
ยังยังไม่เคยทำเลยอะค่ะ
เออมันคือยังไงฮะ
จริงๆตัวนี้เนี่ยมันเป็นเค้กที่ที่ญี่ปุ่นเขาดังมากตอนนี้นะคะคือเขาจะทำเป็น
ครับ ครับ
layer แบบแบบทำเครปแล้วก็บางๆซ้อนๆกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรานี้เราทำเป็นแบบรสมัทฉะเป็นชาเขียวนะคะ
ครับหลายๆชั้น อ่า ครับ เอ่อเมนูนี้ยังไม่มีวางขาย
ยังไม่มีมั้ง
จะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
จริงๆจะเริ่มปลายเดือนนะคะคือ
เออ พวกเราก็จะได้ชิมก่อน
ใช่แล้ว
อันนี้ต้องต้องโรยอะไรไหมยังไงไหมเอ่ย
ได้ชิมก่อนเนี่ยเป็นหนูทดลองนะ
อ่าดีมาก ชอบไม่ชอบบอกเขานะตุ้ย
ฟังดูดีนะฮะ
อ่า
นะอ่ะโอเค
อ่ะคุณนัทก่อนแล้วกันคุณนัทก่อนแล้วกันอ่า
โอ้ ขอบคุณครับ
คุณนัทลองชิมซิว่าโอเคไหม
หนูทดลองสุดเลยนะ
อ่
ขอคำให
เขียว
า
ญ่หน่อยนะครับ
เขียวเขียวสะอื้นมาเลยฮะ
เดี๋ยวมีใต้โต๊ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนัท
อืม
<laughs>
โอ้ยชี่
โอ้ยสิ
เออ
อ่า อ้าว
after you after you
ไงพี่
อร่อยจริงครับอร่อยจริง
อร่อยจริง คุณลองชิมดิเอาจริงๆ
โอ้ยทำยากมากเลย
ให้เตะเลยถ้าเกิดว่าไม่อร่อย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
อืม
อ่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
นะคะ
ผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะชิมเดี๋ยว เรามาแจกดีกว่านะครับ กับมัทฉะเขาเรียกมัทฉะ milk crepe ใช่ไหมฮะ
มัทฉะมิลเครป
นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือพิมพ์ W เว้นวรรคตามด้วยคำว่า after you แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สิบท่านแรกที่ส่งมาจะได้รับไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยแหละมัทฉะ milk crepe นั่นเองนะฮะ เช็ครายละเอียดผู้โชคดีได้ทางเว็บไซต์ของเรา woody dot com อ่ะเรื่องสุดท้ายที่ต้องถามคือเคล็ดลับเลยดีกว่า มีชาวบ้านพี่น้องหลายๆคนมาถามไหมว่า เออเฮ้ยเคล็ดลับในการแบบประสบความสำเร็จเนี่ยมันอะไรยังไงบ้างมีไหม
เอ่อส่วนใหญ่จะมาถามว่าบู